อุ้ย
ไม่ได้มาที่นี่ตั้งหลายปี ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ มาไลฟ์บ้างไม่ได้ไลฟ์นานเลยอะ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ ยิ้มแบบ คนน่ารักพี่พิมพ์มาคิดถึงจังเลยอะ เอาน้องมาอวดไหม สีน้ำ เดี๋ยวไปเอาสีน้ำมาอวดนะทุกคน สีน้ำ เพิ่งตื่นครับทุกคน น้องเพิ่งตื่นน้องก็เลยเป็นอย่างนี้ ใช่ แล้วเขาก็ชอบอยู่หน้ากล้องมาก ชอบอยู่หน้ากล้อง สุดๆไม่ไหว สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ เห็นไหมทุกคน โอเคเอาอะไร เพิ่งตื่นนอน ทุกคนสีน้ำก็คือวีรกรรมก็คือชอบแบบ มาฝนเล็บบนกางเกงนำ ทุกตัวกางเกงนักเรียน เอาอะไร เนาะมาออกไลฟ์โอเค กันดั้มรีวิวหมวกไหมพรมหน่อยครับหมวกไหมพรมสีดำใช่ไหมครับ สั่งได้นะครับทุกโอ้สั่งได้นะครับทุกคน เป็นแบบว่าหมวกที่ตอนที่กันดั้มขายตอนนี้ก็ยังสั่งได้เรื่อยๆนะครับใบละ300 บาทนะครับ สั่งทำได้เลยนะครับ เข้ากับทุกชุดครับทุกคนแต่กันดั้มชอบใส่แบบเก็บผมเข้าไป แบบอย่างนี้ <laughs> สภาพอะ เพิ่งตื่นนอนด้วยเสียงก็รู้นะเพิ่งตื่นนอน ใช่กันดั้มชอบใส่อย่างนี้ครับ แบบนี้เลย มันก็จะได้แบบว่าลุค แบบ ลุคที่มันแบบว่าดูเต็มขึ้นสั่งได้นะครับทุกคนใน IG Coco Style ครับใบละ300 บาทครับ แล้วก็ยังมีเสื้ออีกนะครับถ้าสำหรับใครอยากได้สินค้าก็ อยากสั่งก็สั่งหมวกไปก่อนก็ได้ครับ สีน้ำคือยังอยู่ตรงนี้เลยทุกคน สีน้ำยังออกกองไปแล้วไปเล่นแล้วครับทุกคน นี่นะครับทุกคน สามารถสั่งใน IG Coco Style ได้เลยนะครับ ช่วยกันอุดหนุนได้นะครับ จะได้มีตังค์ไปซื้อข้าวให้น้องกิน อาจารย์นี้ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้น้องกินเลยครับ น้องชื่ออะไรครับชื่อสีน้ำครับ ตอนนี้ก็ไปป่วนเอ้ยมันกัดสายชาร์จน้องกัดสายชาร์จ
ไม่ใช่กระต่ายนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่กระต่ายชอบกัด
ไม่ใช่กระต่ายกัดทุกอย่าง น้องชื่อสีน้ำครับน้องคนไหนครับน้องคนนี้น้องคนนั้น น้องคนนี้ชื่อกันดั้มครับ ทุกคนเป็นไงกันบ้าง คือยังแบบว่าวันนั้นกะจะไลฟ์อยู่ตั้งแต่วันที่เราแบบว่า ลิโดครับใช่งานลิโดคือจะทำคนว่าเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ ออมพี่กันดั้มน่ารักมากเวอร์ฮะ ออม ขอบคุณนะออมใช่ไหมออมแล้วออมอยู่ในนี้หรือเปล่า <laughs> ที่จริงวันนี้มันวันหยุดครับแล้วก็แบบว่าที่จริงวันปกติวันนี้จะมีเรียนเต้นแต่ ไม่ต้องไปเรียนเต้นแล้ว ใช่ มี plan ทำสีทุกคนที่จริงสั่งได้เลยนะครับว่าอยากได้สีอะไรกันน้ำทำได้หมดเลยนะครับ ใช่แค่ทุกคนสั่งมา แล้วเราก็จะทำตามออเดอร์ที่สั่งนะครับมันไม่ได้มีแค่สีดำ วันหยุดก็ได้ มันเป็นวันหยุด วันเข้าพรรษาด้วยครับแล้วก็ที่จริงมันมีวัน train เต้นแต่วันนี้เหมือนแบบว่า ไม่ต้องไป train แล้วแบบว่าสำหรับเราไม่ต้อง train แล้วเดี๋ยวค่อยไปสอบอีกทีเลย ก็จะหูตรงนี้เจ็บสุด ไม่ได้เจ็บสุดครับแต่ถ้าดูแลยากสุดคือหูตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ ดูแลยังไม่แห้งเลยครับตอนนี้ยังไม่หายเลย แล้วก็เบื่อมากหูรูนี้คือแบบว่ามีปัญหาเยอะ ก็ไม่ได้ไปทำบุญเลยครับอยู่แต่บ้านครับวันนี้แล้วก็ไปกินข้าว ไปซื้อของเข้าบ้านครับ ถ้าไปเจอกอดอซื้ออาหารแมวฝากให้สีน้ำได้ไหม เป็นขนมก็ได้ครับ <laughs> เพราะอาหารเพิ่งซื้อมาครับใช่เพราะ อาหารเพิ่งซื้อมาแล้วก็แบบว่าเพิ่งวันนี้เพิ่งมีปัญหาเรื่องไปซื้อข้าวให้น้องมาเพราะแบบว่า น้องยังเด็กมากๆครับน้องเพิ่ง2 เดือนครึ่งเองแล้วแบบว่า ข้าวซื้อหาซื้อยากมากใช่ ไปเวียนเทียนไม่ได้ไปเวียนเทียนเลยครับแบบ ไม่ได้ไปเวียนเทียนนานแล้วนะ
ก็แหมตอนติดโควิดอะไปถึงหรอก
เป็นสิบปีแล้วปะ เป็น10 ปีแล้วมั้งถ้าหลายปี5 ปีแล้ว10 ปีเป็น10 ปีแล้วครับทุกคนไม่ได้เวียนเทียนครับ
อ่า
กับคุณแม่แล้วครับ ใช่ไม่ได้เวียนเทียนนานแล้วเพราะว่า เป็นสายอยู่บ้านครับ <laughs> ขี้เกียจทำอะไรเลย วันนั้นกันน้ำทั่วถึงมากขนาดอยู่ตรงบันไดยังเห็นเลยเอ้ยขอบคุณครับคือเราแบบอยากจะ service ทุกคนให้แบบว่าครบๆเพราะว่าแบบว่าครั้งที่แล้วมันแบบว่าฝนตกไงแล้วแบบว่ามันกว้างด้วยเราเลยแบบว่า service ไม่ได้ครบขนาดนั้นแต่แบบวันนี้เรามาเล่นที่ลีโดมันก็แบบว่ามี space ที่มันเล็กลงแล้วแบบว่าเห็นทุกคนได้ชัดขึ้นแล้วก็แบบว่า อยากจะ service ให้ครบแบบ ทุกองศาเลยทั้งข้างทั้งบันไดทั้งทุกที่อยากจะแบบว่าทักทายให้หมดเลยครับ อยากแบบว่าเจอทุกคนอีกมาก เพราะว่าสนุกมากๆ วันนั้นเราเจอกันดั้มที่เอ็มด้วย มองหน้ากันดั้มบ่อยมากแต่ไม่ได้ใจใช่ไหมทุก เอ็มไหนครับ แมวกันน้ำชื่อสีน้ำครับ เอ็มไหนนะครับ ก็ได้มีแผนยังไม่มีแล้วครับ เพราะว่าผมเสีย โชว์น้องหน่อย ได้กินขนมหรือเปล่า กินครับ กินหมดเลยครับ ขอบคุณนะครับหมามีอร่อยมาก แต่น้องเลี่ยนมากแบบพอกินหลายๆทีพี่ป้าบอกว่าให้โชว์น้องหน่อย มานี่เร็วสีน้ำ
น้ำไป ไหนแล้วอะ
นี่ไง มาแล้ว เห็นแล้ว มาแล้ว
น้ำไปหา
นี่มาแล้ว
ไปเร็วสีน้ำ
แป๊บนึงนะ
เรียกไปแล้ว
น้องกินนมแพรไหมครับ กินครับใน story กันนะมีในคอมผ้าคมคือเรียนอะไรครับ อ๋อ เรียนออกแบบนิเทศครับ ตอนนั้นเรียนแบบว่า draft งานครับ แล้วแสงมันเข้าก็เลย ต้องแบบเอาผ้าบังครับ มา ปีนขึ้นมา
ไปสิลูก
น้องเพิ่งตื่นนะพี่ปาล์ม
เอาไปแล้วเอากระโดดขึ้นไป
น้องเป็นมักเน่เมล LAZiCON ใช่ นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมานี่ โอเคคาอยู่ ขึ้นไม่ได้ มาแล้วอะ ทักทาย ทักทายคนนะครับ อุ้ยน้องมีแก้มด้วย อุ้ย ดูเราแล้วเต้นเก่งมากโอ้ยขอบคุณครับเราต้องพัฒนา โอ <laughs> เค ไม่เห็นคอมเมนต์เลย สีน้ำ ฝนตกครับ ตกทั้งวันเลยครับ เออหาวโชว์ สวัสดีทุกคนหน่อยเร็ว อ่อนๆหน่อยเร็ว เห็นไหมล่ะ ไม่เอา ให้เอาแบบเพื่อนไงลูก ใช่แบ่งแล้วครับ แต่ทุกคนแบบว่าไม่กินเลย <laughs> แบ่งเพื่อนไปแล้วครับ ใช่ อร่อยมาก แต่แบบว่ากินไปเยอะมากครับ น้องเป็นผู้หญิงครับ อ๋อ MRT ใช่ครับแกนั่ง MRT ไปตอนเข้าแถว อ๋อ พังหมดแล้ว เวลาทำการบ้านศิลปะก็คือสีน้ำต้องแบบว่าอยู่กับคุณแม่ เพราะว่า ชอบมาป่วนตรงโต๊ะทำงานมาก นี่ก็ปกติไม่มีถุงมาคุมสีนะทุกคน เพราะว่า ซนมาก นี่เอาอีกแล้ว ไปเลยซนมาก อย่างก็เราไลฟ์ตอนหนึ่งตอนนี้ว่าลูกครึ่งตอนผมบรอนอ๋อเป็นคน ไทยเนี่ยแหละครับ 100% เลย น่ารักจังโอ้ย ทำไมมีแมวสองตัวฮะ ตัวเดียวครับ เธอมาแล้วพอดีล้างสักขั้นเลยโอ้ย กันดั้มเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ผู้ใช่ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน ใช่อยู่กลุ่มเดียวกันชอบเล่นด้วยกันน้องครับมามี สวัสดีครับน้องน่ารักเหมือนกันโอ้ยโอ้ย ขึ้นมาข้างๆตรงไหนเนี่ย มานี่ นี่ สีน้ำอ้อนยายเร็วอ้อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะพูดผิดหนูเป็นผู้หญิงสิ สวัสดีค่ะหนูชื่อสีน้ำค่ะเอ้ยได้ปะ ได้ไหมได้ไหม โอ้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 ชอบมาฝนเล็บตรงกางเกงอ่ะ น้องพันธุ์สกอตติชครับกับ อะไรนะ สักอย่างหนึ่งต้องถามเจ้าของไม่รู้เจ้าของอยู่หรือเปล่าไม่มี น้องทานอาหารเปียกไหมคะน้องทานอาหาร เม็ดครับกับเปียกแล้ว โอเค น้อง <laughs> เฮ้ย มันไม่เห็นคอมเมนต์ไงแก เข้าใจปะคือแบบเราจะอ่านคอมเมนต์ไง ลูกซน ตอนเขาอยู่กับเธอเขาซนอย่างนี้ป่ะเนี่ยพี่ปาล์ม เอ้ยอาจจะขึ้นมาอีกร้องขึ้นเอ้าเหมือนกันเลยปะเอ้า ขึ้นมา ขึ้นมา เออขึ้นมา สรุปขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วในแฟชั่นแล้วแต่คนชอบเลยครับเพราะว่าออกแบบนิเทศศิลป์คือการนำชอบแบบว่าถ่ายรูปเฉยๆก็เลยเข้าแต่แบบว่ามันแล้วแต่คนชอบนะว่าเรียนไหนรอดก็เรียนใช่ ดื้อมาก <laughs> ทั้งวันทุกคนเวลากันน้ำอยู่บ้านก็จะวิ่งทั่วบ้านเลย เธอดูเปลี่ยนไปเยอะเลยคือยังไงครับเปลี่ยนไปแบบไหนครับ <laughs> เอ็นดูสินะ คุณแม่เล่าว่าแบบตอนอยู่กับคุณแม่ก็คือนิ่งใช่ปะ
นอน
นอนทั้งวันเลยแต่พอกันน้ำกลับมาก็คือแบบ บ้านกระจาย
ชอบเล่นกับลูก
สีน้ำอยากได้ <laughs> น้องแบบว่าเล่นเล่นของเล่นแบบ น้องไม่ชอบเล่นของเล่นครับแต่ชอบเล่นแบบ ของที่ง่ายๆเช่น
ปีนชอบปีน
มือหรือว่า ตัวคนเนี่ย เจ้าของก็จำไม่ได้ <laughs> ที่บ้านกำลังคลอดเลยอ่ะอันนี้ก็แบบว่าไปขอจากรุ่นพี่มาครับใช่เพราะว่าอยากเลี้ยง พี่ปาล์มน้องมีนิสัยหนึ่งด้วยเวลานี้เข้าห้องน้ำชอบมานั่งแบบว่านั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ ไม่ใช่อะไรเข้ามาในห้องน้ำเลยอะ
อือฮึ
อยู่ทุกที่เมื่อวานอัดคลิปการบ้านส่งก็แบบว่า
ร้องตามจะไปไหนข้างนอกเขาร้อง
ไปทุกที่ร้องตามหมดเวลานี่ไปอัดคลิปส่งงานนะครับแบบ ส่งการบ้านที่เทรนอย่างเงี้ยน้องก็จะมานั่งเฝ้าใช่ ซนสะบัดเลยสุดๆอะ แต่ตอนนอนก็คือนอนพร้อมกันนะซนแค่แบบว่าตอนเล่นแต่แบบว่า นอนก็นอนแบบว่าเอาหัวมาแบบว่าอิงตรงมือแล้วก็ชอบให้เกาแบบ ถ้าจะนอนอ่ะก็จะมาลองเงี้ยวก่อนแล้วก็ให้เกาเกาก่อนนอน สีน้ำไม่ใส่ปลอกคอไม่ใส่ครับเพราะว่า น้องวิ่งเยอะอะทุกคนถ้ามันใส่มันก็จะแบบว่ากริ๊ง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 แบบทางบ้านอ่ะก็เลยแบบว่าไม่ใส่ละกัน พี่ก็น่าไปครับเคยไปกินครั้งหนึ่งครับอร่อยมากเพราะว่าผู้กับพี่นี่แหละพาไปอร่อยมากพระนครใช่ไหม <coughs> อยากไปกินอีกรอบเลยอ่ะ เพราะว่าอร่อยมาก ตอนนี้มันกำลังก็กัดเขา เขาบอกแมวนิสัยเหมือนเจ้าของจริงไหม อันนี้ต้องถามคุณแม่ครับเพราะไม่รู้ <laughs> เพราะเจ้าของมี2 คน <laughs> 3 4 5 6มีเยอะแยะเลยครับ
แต่ชอบอยู่กับน้องชอบอยู่กับลูกนั่น
ใช่ แม่คุณแม่บอกว่าสีน้ำชอบอยู่กับผมเพราะว่า ชอบมากวนทุกคน นั่งทำงานอยู่แบบเมื่อวานนั่งลงสีอะ สีงานโปสเตอร์อะก็แบบว่าปีนมาเกาะ ใช่ไหม น้องเหงาไงชอบเฝ้าขี้เฝ้ามากพี่บ้าบอกว่าน้องขี้เฝ้า
อืม
ชอบโดนจุ๊บ จุ๊บได้ทุกส่วน เดี๋ยวตัวเปิดประตูเองแล้วนะ ตอนนี้เปิดทุกอย่างครับ ยังไม่นำให้น้องนอนด้วยนะเนาะ ใช่น้องยังไม่นอนด้วยกัน แต่แค่แบบว่า ต้องฉีดวัคซีนน้องนอนตรงเนี้ยเธอ ยังไม่นอนด้วยกันแต่จูบเต็มที่แล้วไม่เป็นไรหรอก ไม่ซีเรียส ที่น้ำตีกันน้ำมาก ตอนนี้ก็ยังอยู่กางเกงนะครับทุกคน แต่มาเข้ามาดูด้วยสวัสดีครับพี่สมาร์ทนี่คือมองเขามันดูคนดูไม่ได้ทุกคนมันอัปเดตใหม่อ่ะ แต่คือประเด็นตอนเนี้ยสิ่งที่อยากทำที่สุดคือตัดเล็บ เล็บยาวมาก แบบไม่เล็บแหลมอ่ะ แหลมมากคือแบบ แหลมไปไหม เออเอาอีก เอ้ยเฮ้ยขึ้นไหล่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยทุกคน วันนี้เขาเหิมเกิมอ่ะ ทุกคนวันนี้เขาเหิมเกิม ปกติเขาไม่ขึ้นไหล่นะ อ๋อพอไลฟ์หน่อยก็คือขึ้นไหล่เลย หนูอยากออกกล้องอ๋อ หนูอยากออกกล้องขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นคอมเมนต์แล้ว รู้ไหมมันไม่เห็นคอมเมนต์ ลงนะ ลงมานี่ ลงมานี่ เฮ้ยมันไม่เห็นคอมเมนต์ไงเต็ง เต็งลงมา เต็ง เต็งลงมาก่อน โอเค จบ จบ ต้องอ่านนี้แล้วคอมเมนต์ อีกนี้คือเหยียบหัวแล้ว ทุกคนวันแรกคือแสบมากตอนแบบว่า นอนอยู่อะ เวลานอนก็คือเปิดประตูไว้เพราะว่ากลัวน้องร้องก็คือน้องก็จะวิ่ง ไปสองห้องเนี่ยทุกคน น้องวิ่งทั่วบ้านแล้วก็เหยียบหัวตอนนอนแบบกระโดดโจมแบบไปเลยกระโดดโจมกระโดดไปเลย ไม่ได้นะโอ้ย เป็นไลฟ์ที่วุ่นวายสุดละ เอาเหอะ เห็นไหมล่ะ ว่า เอาอะไรจะเอาอะไร เออ น้องชอบเล่นโทรศัพท์มาทุกคนเวลากันน้ำดู TikTok ก็จะแบบว่า มาไถ TikTok ด้วย ก็เราเห็นคำว่า ไลฟ์จะเห็นคนดูไหม อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เล็บยาวมาก นางพิรมน ไปแล้วทุกคน มาฝากรอยแผลไว้ ตอนนี้แม่กับกันดั้มก็มีรอยแผลคนละแผลนะครับ กันดั้มมีที่ขาครับคุณแม่มีที่แขน คุณแม่มีที่แขนมีที่หน้าพี่ปาล์มสีน้ำมันตบนะ <laughs> สีน้ำตบหน้าคุณแม่ทุกคน
กระโดดขึ้นหน้า
กระโดดขึ้นหน้าแล้วแบบปอบไปทีหนึ่ง แล้วนี้ลำบากสุดๆเป็นไลฟ์แรกที่ลำบากสุด มาสิ มาสิ ขึ้นมาสิ นี่ไง แนะนำไม่ได้เลยครับเพราะว่า <laughs> แนะนำที่เที่ยวโรงเรียนตอนเย็น กันดั้มก็ไปซ้อมแล้วก็กลับบ้านอย่างเดียวครับมีแค่นี้เลย กันดั้มไม่ค่อยไปไหนทุกคน กันดั้มไปกินหมูครับเอ้ย แรงไปเป้าเลี้ยงยกโต๊ะอ่ะแคปเลยนะแคปไปบอกภูเลยนะ ไปจริงนะ แต่ลืมนะโอ้ยรับทราบครับเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วครับทายาเบตาดีนมาเรียบร้อยแล้ว เขาไม่รู้ซะแล้วว่าเขาแสบกับใคร แกเล่นผิดคนแล้วนะ แกแสบผิดคนแล้วนะแกจะกัดฉันไม่ได้นะ เข้าใจไหม ทำไม ทุกคนกระด้ำลองเล่นแบบที่เขาเอามือแบบยุมๆแล้วก็แบะยุมๆแบะเงี้ยไม่ได้กัด พี่กระด้ำอายุ20แล้วครับ นี่คือถามแบบว่าพี่กระด้ำอายุแล้วเท่าไหร่แล้วเล่นกับแมวเนี่ยอายุ20แล้วครับ เนี่ยอ่ะเล่นไม่ได้กัด เหมือนเดิม ชอบที่เราชอบครับน่ารักมากครับขอบคุณนะครับ น้ำก็ใช้อยู่พัดลมก็ใช้ครับก็ร้อนมาก บอกภูเลยได้เลยครับบอกภูเลยบอกภูกับพี่เลย เพราะว่าพี่ได้หมดเลยครับ ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่านะแต่ต้อง ก็ได้กินข้าวทานแล้วครับแต่ว่าจะไปซื้อของมาทำซุกี้ครับจะกินซุกี้แห้ง อยากเล่นกับน้องแม่เบนอยากเล่นกับน้อง
มาให้มันตบหน้า
มาเลยมาเลยมาให้มันตบหน้าเล่นๆชอบย่ำหน้ามากยืนเก่งมาก ทุกคนน้องยืนเก่งมากสองขามานี่เลย มาคุยกันหน่อย ทีนี้เราไม่อยากออกกล้องทีเมื่อกี้เลยอยากออกกล้องจัง สวัสดีเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเมียวก่อน เมียว เมียว โอ้โอ้ ฝนเล็บไปแล้วหนึ่งที ปล่อยเลย เรื่องปกติไม่นั่งทับหน้าก็ดี จริง เออใช่น้องชอบยืนสองขา สุดๆเป็นนักวิ่งทีมชาติด้วย
วิ่งแบบ
<laughs> เป็นนักวิ่งทีมชาติด้วยครับทุกคนวิ่งตั้งแต่ หลังห้องถึงหน้าห้องถึงแบบวิ่งขึ้นโซฟากระโดดขึ้นเตียงวิ่งเข้า
ห้อง
สุดๆ ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปซื้อ เดี๋ยวก็ได้ใช่ครับกันดั้ม20แล้วครับ เดี๋ยวกันดั้มต้องไปซื้อของทำซุกี้ก่อนครับแพ้อากาศครับทุกคนไม่ใช่เป็นอะไรนะครับคนแพ้อากาศเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เป็นมาประมาณ 2-3 วันแล้วครับ ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับมาสีน้ำบ๊ายบายคนก่อน ขึ้นมา แล้วเหนื่อยขนาดนั้นนะ ขึ้นมานี่ตรงนี้ตรงนั้นมันปีนไม่ได้ ตรงนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายค่ะ บ๊ายค่ะ เก่งมากบ๊ายบายค่ะเร็วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วกัดไปแล้วหนึ่งที บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับบ๊ายบาย